สวัสดีครับ สำหรับในหน่วยการเรียน ที่ 4 จะเป็นเรื่องของการแนะนำการใช้ Darkbasic Game Engine หลังจากที่เราได้ทำการติดตั้ง Darkbasic Game Engine นะครับ ติดตั้งตัวโปรแกรมลงในเครื่องคอมพิวเตอร์แล้ว คราวนี้เราจะมาเริ่มต้นในส่วนของ การเรียนรู้การใช้งาน Darkbasic Game Engine โดยหน่วยการเรียนที่ 4 ผมจะแบ่งออกเป็น 4.1 กับ 4.2 นะครับ เรามาดูที่หน่วยการเรียนที่ 4.1 ก่อนก็คือการแนะนำ การใช้งาน Darkbasic Game Engine ครับ เมื่อเราทำการติดตั้งโปรแกรม Darkbasic Game Engine เสร็จเรียบร้อยนะครับทำการดับเบิลคลิกขึ้นมา หัวใจหลักของการ พัฒนาเกม 3 มิติด้วยการเขียน source code ลงบนตัว Darkbasic เราจะทำงานกับเครื่องมือที่เรียกว่า Darkbasic Professional Editor ตัวนี้นะครับ ลักษณะหน้าตาของ Editor ตัวนี้ นะครับที่เรียกว่า Darkbasic โดยเราจะทำการเขียน source code ทำการ save source code ทำการจัดการ ในส่วนต่างๆ เกี่ยวกับตัวโปรเจกต์เกม ไม่ว่าจะเป็นการเตรียม Product ของเกม 3 มิติของเราเพื่อที่จะนำออกไป จำหน่าย ในเชิงพาณิชย์นะครับ เราจะ มีการเรียนรู้เครื่องมือการใช้งาน ครบทั้งหมดของ Darkbasic Game Engine นะครับ กลับมาดูที่ในส่วนของ Editor Darkbasic นะครับ ในส่วนแรกนะครับก็จะเป็น แถบบนสุดนะครับที่เรียกว่า Title Bar นะครับ ตรงนี้ผมจะขอเรียกว่า Title Bar นะครับ ในส่วนต่อมาก็คือส่วนที่จะมีเมนูย่อย นะครับ เก็บซ่อนอยู่ เพื่อที่จะเอาไว้ทำงานกับตัวโปรเจกต์ เกม 3 มิติของเราให้ครบทุกด้านนะครับ เรียกว่าส่วนของ menu bar ส่วนต่อมาก็คือ ลักษณะของไอคอนต่างๆนะครับ จะเป็นในส่วนของ Toolbar นะครับ Toolbar ก็จะ รวมไอคอนที่เราใช้ในการเขียน source code แล้วเรา มีการเซฟ มีการแก้ไข มีการค้นหาบ่อยๆ ก็จะถูกรวมไปที่ในส่วนของ Toolbar บริเวณ ส่วนกลางครับก็คือ ที่ กินพื้นที่ที่เยอะที่สุดในการพัฒนาโปรแกรมเราจะเรียกว่า Editor Area นะครับ ซึ่งจะใช้สำหรับการเขียน source code ซึ่ง source code ที่จะใช้ในการสร้างเกม 3 มิติก็จะเป็น คำสั่งที่ Darkbasic ได้พัฒนาขึ้นมาโดยเฉพาะนะครับ ซึ่งจะมีลักษณะคล้ายๆกับภาษา Basic ภาษา C หรือว่าภาษา Pascal นะครับ ซึ่งถ้าใครมีพื้นฐานทางด้านภาษา C มาก่อน ก็จะสามารถที่จะเรียนรู้โครงสร้างการทำงานของ Darkbasic ได้อย่างรวดเร็ว แล้วก็มี การพัฒนาต่อได้อย่างดีเยี่ยมนะครับ ตรงนี้ผมก็ขอแนะนำทุกท่านที่ ถ้ายังไม่มีพื้นฐานทางด้านการเขียนโปรแกรมก็ลอง เขียนโปรแกรมด้วยภาษา C นะครับ ซึ่งอาจจะสามารถที่จะศึกษาได้ จากทางเว็บไซต์ของประสานซอฟต์ .com นะครับ เดี๋ยวเราจะได้จัดเตรียมบทความที่ปูพื้นฐานในการเขียนโปรแกรมที่เป็น Structure Programming ขึ้นมา เพื่อที่จะเอาไว้เป็นหน่วยสนับสนุนคุณในการที่จะพัฒนาเกม3มิติต่อไปนะครับ ในส่วนของทางด้านขวานะครับ Project Manager จะมีปุ่มข้างล่างนะครับ ซึ่งผมขอเรียกว่า Panel Control นะครับ ซึ่งจะเอาไว้จัดการเกี่ยวกับ การทำงานในโปรเจกต์เกมของเรานะครับ เรียกว่าครอบคลุมแทบทุกด้านเลยทีเดียว จะมีทั้งหมดอยู่ 9 ปุ่มด้วยกันนะครับ เดี๋ยวเราจะได้ไปเรียนรู้ พวก Panel Control ในส่วนของหน่วยการเรียนรู้ที่ 4.2 ต่อไปนะครับ ส่วน Panel Detail ก็จะเป็นเมื่อเราทำการคลิก Panel ต่างๆนะครับ ก็จะปรากฏรายละเอียดของ Panel นั้นๆออกมา เรามาเรียนรู้ในส่วนของตัวแรก ที่เป็นส่วนประกอบสำคัญของ Darkbasic ของ IDE นะครับ ตัวที่ 1 ก็คือ Title Bar Title Bar ก็จะมีลักษณะคล้ายๆกับโปรแกรมทั่วๆไปนะครับ ก็คือจะเป็นส่วนที่แสดง รายละเอียด ของตัว source code นะครับว่าถูกเก็บไปที่ directory ไหน นะครับ ในส่วนของ menu bar ตรงนี้จะมีเมนูย่อย ที่เราสามารถ ทำไปใช้งานในการพัฒนาโปรแกรมได้อย่างครบถ้วนนะครับ ซึ่ง Darkbasic ได้เตรียม เมนูย่อย ต่างๆไว้ดังนี้นะครับ ก็คือ เมนูไฟล์ เมนู Edit เมนู Search เมนู View เมนู Compile เมนู Tool เมนู Windows แล้วก็เมนู Help นะครับ เริ่มต้นกันที่ส่วนแรกก่อนก็คือเมนูไฟล์นะครับ เมื่อเราทำการคลิกที่ไฟล์นะครับก็จะปรากฏแถบเมนูย่อยออกมานะครับ sub เมนูย่อยก็จะประกอบไปด้วย New Project Open Project Open Source Reopen Save Project Save Project As Save Source Save Source As Save All Sub Menu Close Close All Print แล้วก็ Exit นะครับสำหรับภาพรวมของการใช้งานเมนูไฟล์ก็จะเป็นการจัดการเกี่ยวกับไฟล์ source code นะครับ เราจะมาเริ่มทำความรู้จักในส่วนของ New Project ก่อนนะครับ New Project ก็คือจะใช้สำหรับการสร้างโปรเจกต์เกม 3 มิติขึ้นมาใหม่ โดย Darkbasic จะมี Dialog นะครับ เมื่อเราทำการคลิกที่ New Project เราจะทำการสร้างโปรเจกต์ใหม่ก็จะระบุให้เราระบุว่าเราต้องการที่จะสร้างโปรเจกต์ชื่ออะไร แล้วก็เก็บไว้ที่ directory ไหน ในส่วนต่อมาก็คือการ Open Project การ Open Project ก็คือ เราสามารถที่จะทำการเปิดโปรเจกต์เดิมขึ้นมาเพื่อที่จะทำการแก้ไขหรือพัฒนาตัวเกมต่อ หากตัวเกมของเรามีเนื้อหาที่จะต้องพัฒนาซึ่งต้องใช้เวลาอาจจะใช้เวลาหลายวันหลายเดือนนะครับ เราก็สามารถที่จะ Open Project เดิมขึ้นมาเพื่อที่จะแก้ไขแล้วก็พัฒนา source code เราต่อได้นะครับ ในส่วนต่อมาก็คือ Open Source Open Source ก็จะเป็นการเปิด source file โดย source file ของ Darkbasic ก็จะมีนามสกุลเป็น .dba นะครับ ซึ่ง source file ตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่เราจะเข้าไปทำการเขียน source code ที่จะเป็นคำสั่งต่างๆของ Darkbasic เพื่อที่จะประมวลผลเป็นตัวเกมออกมา ในส่วนต่อมานะครับก็คือเมนู Reopen นะครับ เมนู sub เมนูย่อยที่ 4 เมนู Reopen ก็คือการเปิดไฟล์เดิมที่จะมี list ไฟล์ล่าสุดที่เราได้ทำการแก้ไขนะครับ sub เมนูต่อมาก็คือการ Save Project คือเมนู Save Project นะครับ Save Project ก็จะเป็นการ Save Project ก็จะเป็นการบันทึกโปรเจกต์ที่เราได้ทำการพัฒนานะครับสำหรับ sub เมนูตัวต่อมาก็คือการ Save Project As นะครับ การ Save Project As ก็คือเป็นการบันทึกโปรเจกต์เดิมที่เรามีโปรเจกต์อยู่1โปรเจกต์เราต้องการที่จะเปลี่ยนชื่อไปเป็นชื่อโปรเจกต์อื่นเราก็ใช้ Save Project As นะครับ การ Save Source ในขณะที่เราทำการเขียน source code ลงไปยังบริเวณพื้นที่ editing area นะครับ แล้วเราทำการ save source ตัว Darkbasic เองก็จะถามว่าเราต้องการที่จะตั้งชื่อไฟล์เป็นอะไรนะครับ เมื่อเราตั้งชื่อไฟล์เสร็จแล้วเราก็ทำการ save source file เมื่อมีการเปิดขึ้นมาพัฒนาต่อ เราก็ทำการ save source file เพื่อทำการบันทึกข้อมูลในการประมวลผลเกมของเราไว้นะครับ Save source as ก็จะคล้ายกับการ save project as ก็คือ จะเป็นการเปลี่ยนชื่อไฟล์เดิมไปเป็นชื่อไฟล์อื่นครับ การ Save all ก็คือการเซฟโครงสร้างทั้งหมดของโปรเจกต์ที่เราได้พัฒนาในการสร้างเกมนะครับ การ close ก็คือการปิดตัวเมนู Editor นะครับ ก็คือปิด source code ที่เราได้พัฒนาอยู่ แต่ว่าตัวโปรแกรม Editor ยังอยู่นะครับ Close all นี่คือการปิด source file หลาย ๆ ตัวที่เราได้เปิดไว้นะครับ สมมติว่าเราเปิดไว้ 5 ตัว Close all ก็จะทำการปิดทั้งหมด 5 ตัว การ print ก็คือการทำงานกับ printer จะมีการ print source code ออกไปเพื่อตรวจสอบ หรือว่าเราจะทำการบันทึกตัว source code ในรูปแบบของการ print ข้อมูลออกไปนะครับ สามารถเลือกได้ที่ print การ exit ก็คือการออกจากตัว Darkbasic Editor IDE นะครับ จะคล้ายๆกับการใช้งานโปรแกรมจำพวก Microsoft Word นะครับ ในส่วนของการเซฟไฟล์ต่างๆ โดยทั่วๆไปนะครับ เมนูที่ใช้สำหรับการจัดการเกี่ยวกับเมนูไฟล์ก็จะมีเนื้อหา เรามาดูเมนูต่อไปครับ เมนู Edit เมื่อเราทำการคลิกที่ Edit นะครับ ก็จะปรากฏสับเมนูย่อยออกมานะครับ ซึ่งจะเป็นเมนูที่เราจะใช้ในการทำงานเกี่ยวกับเมื่อเวลาเรามีการพิมพ์ source code หรือมันมีการพิมพ์ command คำสั่งต่างๆ ของตัว Game Engine ลงไปนะครับ เปรียบเทียบกับถ้าใครเคยใช้พวกโปรแกรม Microsoft Word นะ จะมีรูปแบบที่คล้ายกันเลย ก็คือมีในส่วนของ undo นะครับ มีในส่วนของ redo คือการกลับไปทำการพิมพ์ครั้งล่าสุดนะครับ คือหรือย้อนกลับไปทำการแก้ไขครั้งล่าสุด เราสามารถที่จะกดคีย์ลัดนะครับ โดยคีย์ลัดนี้จะปรากฏที่ทางฝั่งขวามือก็คือจะมีอย่างเช่น undo เราสามารถที่จะกด Ctrl Z redo เราสามารถจะกด Shift Ctrl Z โดยที่เราไม่ต้องเข้ามาคลิกในสับเมนูนี้ก็ได้นะครับ การ cut ก็คือเราสามารถลากเมาส์แล้วทำการคลิกเลือก cut นะครับ เหมือนกับเรา cut พวกเอกสารใน Microsoft Word นะครับ คีย์ลัดก็คือ Ctrl X นะครับ การ Copy ก็จะคล้ายๆกับการทำงานของ Word เลยนะครับ ก็คือมีการสามารถที่จะลาก source code ในกรณีที่เราอาจจะมีการเขียนควบคุมตัวละครหลาย ๆ ตัว แล้วเรา อาจจะไม่จำเป็นที่ต้องพิมพ์ทีละตัวทีละตัวเราสามารถที่จะ Copy ทั้งหมดแล้วก็มาแก้ไข ด้วยการ Copy และ Paste ได้นะครับ Copy ก็จะกด Ctrl C นะครับ Paste ก็จะกด Ctrl V สำหรับ sub menu ต่อมาก็คือการ delete block นะครับ delete block ในกรณีนี้หมายความว่า ถ้าเรามีการสร้าง label ขึ้นมานะครับ หรือมีการสร้าง พวก jump state ขึ้นมานะครับ เราสามารถที่จะ เลือกลบ พวก label ทั้งหมดออกไปได้เลยนะครับ คือการลบ จุดจัมป์ต่างๆนะครับ ที่มีการสร้างขึ้นหรือว่า ลบพวก bookmark ต่างๆ ที่เราจะได้สร้างขึ้นนะครับ select all นะครับ ก็คือการเลือก source code ทั้งหมดใน editor ของเรา toggle breakpoint นะครับ ก็คือเป็นการกระโดดกลับไปยังบรรทัดที่ว่างของโปรแกรมเพื่อทำการเขียน source code โดยจะมีจุด สัญลักษณ์สีแดง toggle ให้เรานะครับ ในกรณีที่เราทำงานกับโปรแกรมขนาดใหญ่ การเรียนรู้ เครื่องมือให้ได้มากที่สุดนะครับ ก็จะช่วยอำนวยความสะดวกในการพัฒนา โปรแกรมของเรานะครับ ในกรณีที่เรามีการเขียน source code เป็นหมื่นๆบรรทัด เครื่องมือพวกนี้มีความจำเป็นอย่างยิ่งนะครับ ในส่วนของการ set bookmark ก็จะเป็นการทำสัญลักษณ์ ที่ผู้พัฒนาจะสามารถเลือก ทำสัญลักษณ์ในการสร้างตัวเกมได้นะครับ เหมือนกับเรามีการคั่นหนังสือ นะครับ สำหรับเมนู Edit ก็จะมีคำสั่งที่ให้ใช้งานเท่านี้ครับ ในส่วนของ เมนูการ Search นะครับ การ Search ก็จะเป็นการรวบรวม คำสั่งที่เอาไว้ค้นหาพวก source code ต่างๆในขณะที่เราเขียน source code เป็นปริมาณมากๆ 1,000 10,000 บรรทัด นะครับ เครื่องมือพวกนี้ก็จำเป็นในการที่เราจะค้นหาค่าต่างๆ ค่าของตัวแปร ค่าของฟังก์ชัน นะครับ เหมือนกับ การ search หาคำในเอกสารนะครับ โดยจะมี เมนูให้เลือกใช้งาน นะครับ ก็คือเมนูไฟล์ ตัวนี้นะครับ search แบบไฟล์ก็คือเราสามารถที่จะพิมพ์ คำที่เราจะค้นหาเข้าไป ในไฟล์นะครับ แล้วเราก็คลิกโอเค มันก็จะทำการค้นหา ข้อความที่เราต้องการค้นหานะครับ หรือกรณีของไฟล์ again ก็เช่นเดียวกันนะครับ การ search และ replace นี่คือ ทำการค้นหาแล้วจะทำการเปลี่ยนให้ ข้อมูลที่เราค้นหาเป็นอะไรก็ได้นะครับ สามารถที่จะใช้คีย์ลัดด้วยการกด Ctrl H การ go to line นะครับ ก็สามารถที่จะกระโดดไปตามจุดที่เราได้ทำ jumper ไว้ หรือว่าบรรทัดกระโดดไปบรรทัดที่เรา ต้องการทำงานในตัว editor area การ go to bookmark ก็คือการ ไปในการคั่นเอกสารของเรานะครับ ไปยังตำแหน่งที่เราได้คั่นไว้นะครับ เมนู Search ก็จะมีการทำงานเท่านี้ สำหรับเมนู View นะครับ ก็จะเป็นการปรับแต่ง ให้ตัว Darkbasic IDE ของเรานะครับ สามารถที่จะแสดงหรือซ่อนเมนูต่างๆนะครับ เหมือนกับว่าเราสามารถที่จะ อยากให้ตัวโปรแกรม Editor ของเรามีองค์ประกอบอย่างนี้ อยากให้โชว์แค่ไฟล์ อยากให้โชว์แค่ Edit อยากไม่ต้องการโชว์ Search ไม่ต้องการโชว์ Compile เราก็สามารถติ๊กเลือกได้จาก เมนู View นะครับ เข้ามาทำการปรับแต่ง Editor ของเราเฉยๆนะครับ ไม่เกี่ยวกับพวก Source Code หรือว่าอะไร มันจะเกี่ยวกับ Editor ที่มุมมองของการ มองเห็นเวลาที่เราทำการพัฒนาโปรแกรม สำหรับเมนู View นี้ก็มี เนื้อหา เท่านี้ครับ มาดูหัวใจหลักสำหรับ การที่จะประมวลผล คำสั่งออกมาเป็น ตัวเกมนะครับ เราจะเข้าไปทำงานกับเมนูที่เรียกว่าเมนู Compile ซึ่งพอเวลาเราเขียน source code เสร็จนะครับ เราก็ต้องทำการ compile เพื่อตรวจสอบว่า source code นั้นถูกต้องไหม แล้วก็สามารถรันออกมาเป็นตัวเกมให้เราได้ไหมนะครับ แล้วยังนอกจากนี้ยังช่วยในการที่เรา พัฒนาโปรแกรมขนาดใหญ่ เป็นตัวเกมขนาดใหญ่ที่มีเป็นพันๆหรือหมื่นๆบรรทัด เราสามารถที่จะ รันทีละ step ทีละบรรทัดเพื่อทำการตรวจสอบหาข้อผิดพลาดที่เกิดขึ้นในตัวโปรแกรมของเราได้นะครับ โดยจะประกอบไปด้วย check syntax make exe นะครับ ด้วยการกด F4 make exe run นะครับ กด F5 run in debug mode กด F6 นะครับ run in step through mode กด F7 นะครับ F4 นะครับ check syntax และ make exe ตัวนี้ก็คือเป็นการตรวจสอบ โค้ดที่เราได้เขียนไปนะครับ ว่ามีความถูกต้องไหม มีความผิดพลาดทางไวยากรณ์ภาษาไหม โดยตัว compiler ของ Darkbasic ก็จะทำการตรวจสอบ source code ถ้าหากมีบรรทัดไหนก็จะทำการรายงานข้อผิดพลาดให้เราทราบนะครับ หรือว่าเราทำการเขียนโปรแกรมไปแล้วเราต้องการที่จะตรวจสอบกด F4 เพื่อที่จะเช็ค ตัวโครงสร้างภาษาของเราได้ทันที เมนู Compile Make exe Run นะครับ กด F5 ในที่นี้คือการ Compile Darkbasic Source Code ที่เราเขียนเสร็จสิ้นสมบูรณ์แล้ว เราต้องการที่จะให้ตัวเกมของเราออกมาเป็นไฟล์ Dark เป็นไฟล์นามสกุล .exe ที่จะเอาไว้รันบนตัวระบบปฏิบัติการ Windows หรือว่าเอาไว้เล่นบน Windows นะครับ ทำการกด F5 ได้ทันทีตัว Darkbasic Game Engine นะครับก็จะทำการ build ตัวเกมออกมาให้เรานะครับ ซึ่งก็จะ make ออกมาเป็นไฟล์นามสกุล .exe ที่เราสามารถที่จะนำไปเล่นได้เลย เดี๋ยวเราจะได้มาดูตัวอย่างเมื่อเวลาเรากด F5 แล้วเกิดอะไรขึ้นนะครับ ในส่วนของการกด F6 compile run in debug mode นะครับ ก็จะเป็นการตรวจสอบพวกค่าพารามิเตอร์หรือตัวแปรต่างๆ ว่ามีการ ทำงานที่ถูกต้องไหม มีการ error อะไรเกิดขึ้นหรือเปล่านะครับ เมื่อเราทำการกด F6 ก็จะปรากฏหน้าต่าง DB Pro Debugger ตัวนี้ขึ้นมานะครับ โดยจะทำการบอกรายละเอียดว่าตัวแปรที่เราได้สร้างขึ้นในเกมของเรานั้นมีตัวแปรชื่ออะไรบ้างนะครับ แล้วก็มีค่า อะไรเกิดขึ้นในขณะที่เกมมีการรันนะครับ มีการเปลี่ยนแปลงไหม ยกตัวอย่างเช่นเราจะดูสถานะชีวิตที่เราได้สร้างตัวแปรขึ้นมา แล้วมีการ สู้กันแล้วพลังจะเพิ่มขึ้นหรือลดลงไหม เราสามารถที่จะดูได้จาก DB Pro Debugger ด้วยการกด F6 ครับ ในส่วนของเมนู Compile Run in Step Through Mode ก็คือ สมมติว่า source code เรามี 100 บรรทัดนะครับ เราทำการกด F7 ก็จะทำการรันทีละ 1 บรรทัด นะครับ เราก็สามารถที่จะตรวจสอบได้อย่างละเอียดนะครับ กด F7 อีกครั้งหนึ่งก็จะ ลงมาทำงานในบรรทัดที่ 2 นะครับ F7 อีกครั้งหนึ่งก็ลงมาทำงานในบรรทัดต่อมาเรื่อยๆ จนจบ source code ของเรานะครับ พร้อมกับตรวจสอบความผิดพลาดให้เรานะครับ โดยเมื่อเราทำการกด F7 นะครับ ก็จะเกิด หน้าต่าง DB Pro Debugger ขึ้นมาเช่นกัน แต่ว่าก็จะเข้ามาตรวจสอบ ทีละบรรทัด ทีละบรรทัดที่เราได้เขียน source code ขึ้นมานะครับ พร้อมกับแสดงผล ออกมาในรูปแบบของตัวเกมนะครับ แต่ที่นี้ก็คือในกรณีที่เราหา Error ไม่เจอจริงๆ เราต้องใช้ การทำงานโหมดพวกนี้เข้ามาช่วยนะครับ เรามาดูในเมนู Tool นะครับ เป็นการกำหนดลักษณะการแสดงผลของ Source Code เมนู View กับเมนู Tool นะครับ 2 เมนูนี้จะเป็นเมนูที่กำหนดรูปแบบของ Darkbasic IDE Editor นะครับ ถ้าใคร ถนัด มุมมองแบบไหนก็สามารถเลือกปรับแต่งได้จาก View กับ Tool นะครับสำหรับ Tool นี้ก็จะเป็นการปรับแต่งในส่วนของ การกำหนดขนาดเล็กหรือใหญ่ของฟอนต์ที่เราทำการเขียน source code นะครับ หรือว่าเราอาจจะเปลี่ยนสีเพื่อจะดูลักษณะความ เพื่อที่จะดูใช้สีในการแยกว่าตัวไหนเป็นตัวแปร ตัวไหนเป็นคำสั่ง ตัวไหนเป็น ค่าของข้อมูลค่าของ Data นะครับ สามารถที่จะกำหนดขนาดก็ได้ สามารถที่จะมากำหนดรูปแบบฟอนต์ในการแสดงผลสำหรับโค้ดนะครับสำหรับการเขียน source code ในส่วนของ System Option Editing นะครับ ก็จะเป็นการเลือก ตัว Darkbasic ทำมาเพื่อให้เราเลือก ความสะดวกในการเขียนโปรแกรมของเรานะครับ มีการโชว์ line number ไหม มีการไฮไลท์ที่ ไวยากรณ์ทางภาษาไหมนะครับ อันนี้ขึ้นอยู่กับความถนัดนะครับ แต่ว่าผมจะใช้ค่า มาตรฐานที่หลังจากการติดตั้งนะครับ ก็คือมันจะเกิด ถ้าเราเขียนโปรแกรมไปสักพักหนึ่งมันจะเกิดความเคยชินกับสีของคำสั่ง สีของตัวแปรขนาดของฟอนต์อย่างนี้นะครับ มันจะ แล้วแต่ความ ต้องการ ปรับแต่งให้เหมาะสมกับสภาพแวดล้อมการพัฒนาของแต่ละคนนะครับ สำหรับเมนู Windows นะครับ ก็จะเป็นการ กำหนดลักษณะของหน้าต่าง การแสดงผลว่าต้องการที่จะให้การแสดงผล มีการปรับแต่ง แนวตั้งแนวนอนไหม ตัวนี้ก็จะไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่นะครับ พื้นที่ที่สำคัญนะครับ ในส่วนของเมนู Editor Area ตรงนี้เราจะใช้สำหรับการเขียน source code ที่เป็นคำสั่งเฉพาะของ Darkbasic นะครับ ซึ่งไวยากรณ์ต้องถูกต้องเมื่อเราทำการกด การรันหรือการ debug นะครับ ก็จะใช้พื้นที่บริเวณนี้ในการเขียนโปรแกรมทั้งหมดนะครับ โดยหมายเลขในที่นี้ก็คือ ตำแหน่งบรรทัด นะครับ ตรงนี้เราต้องทำการเลือกให้แสดงหมายเลขไว้ในกรณีที่มีการ Error เราจะได้ไปไล่หาบรรทัดที่ Error ถูกต้องนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นส่วนที่เรียกว่าเมนู Editing Area นะครับ ครับสำหรับภาคแรกของ การเรียนรู้ Darkbasic Game Engine IDE นะครับ สำหรับในส่วนต่อไปก็จะเป็นหัวข้อ 4.2 ก็คือการ เรียนรู้ในส่วนของ Panel Control นะครับ อย่างนี้ถ้าเรามีการฝึกฝนการ ใช้งาน Editor บ่อยๆ แล้วก็จะเคยชินกับการพัฒนาโปรแกรม แล้วก็เคยชินกับการใช้งาน Editor ซึ่ง การใช้งาน Editor ของ Darkbasic ก็ไม่ค่อยที่จะ ยากเหมือนกับ เครื่องมือภาษาอื่นอย่าง Visual C++ หรือว่า Visual Basic นะครับ ถ้าใครมีปัญหาก็สามารถที่จะ ติดต่อสอบถามได้ที่ www.prasansoft.com ครับผม สำหรับบทเรียนนี้ก็ขอบคุณครับ